สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนเลยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ พบกับแม่หญิงสุรินทร์ถิ่นช้าง
เฮ้
โอ้ยเธอจะขโมยอะไรนี้จะให้กินอยู่แล้วจ้า ใจร้อนมากจ้ะวันนี้นะคะแม่หญิงนะคะ มีกล้วยนะคะหวานๆนะคะ มาให้กับน้องเมตตามหาเฮงกินกันนะคะ ทุกคนมาช่วยแม่หญิงป้อนกันนะคะไปมาเป็นกำลังใจให้แม่หญิงกับเมตตากันนะคะนั่นนอนลงนะนอนลงนอนลงเออ
อ๋อง่ายเธอวันนี้
เออเออโอ้โหโอ้โห
พูดอะไร
โอ้เออมาท่าไหนอีกแล้วเนี้ย
โอ้ง่ายอยู่นะวันนี้
เออโอ้โหกินแบบจ้าจ้าจ้าเออเด็กดีเด็กดีกินกินเก่งจ้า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 กินเก่งเด็กดีของแม่กินเก่ง กินเร็วมากเลยนะคะ น้องเมตตาผลไม้หนึ่งตะกร้านะคะ ไม่ถึง ไม่ถึง ไม่ถึงห้านาทีนะคะ ทุกคนคือกินหมดเลยจ้า
โอ้
ไม่ดูเลยโอ้ยเนาะจ้าจ้าจ้าอ่ะดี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 
หมดแล้วลูกแล้ว
ดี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 อ่ะดีดีเอาคนสุกอ่าอ่าอ่าเอออย่าดึงหัวนะเฮ้ยเออเย้มันสูงไม่ดีมันสูงไม่ดีแน่สูงไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องผลักไปก็ได้จ้าหมดแล้วค่ะหมดแล้วลูกหมดแล้วนี่หมดแล้วหมดแล้วนี่หมดแล้วจ้ะคือเมตตานะพี่พี่ทุกคนเชื่อไหมว่ากินเร็วมากนะคะ ไม่ทันได้แบบว่า เตรียมตัวหรือว่าอะไรเลยนะคะแป๊บเดียวหมดปั๊บปั๊บปั๊บเลยค่ะเดี๋ยวทางนั้นเราก็เอาไปให้มหาเฮงกันต่อเลยแล้วกันจ้ะไปไปเตรียมกันดีกว่าค่ะ มาเร็ว